ครับ สำหรับวันนี้นะครับมาเอาไม้นะครับ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ป่าหรือว่าที่คนในชนบทเขาเรียกว่าไม้สางนะครับ ไม้สาง เพื่อจะไปทำหลักไอ้ มินิสปริงเกอร์นะครับ มินิสปริงเกอร์เพื่อรดผักนะครับ นี่ครับตอไม้นะครับ ผมใช้เลื่อย ตัดนะครับ แล้วทีนี้ยอดของเขานะครับ อยู่บนโน้นครับ สูงนะครับ ต้องขึ้นไปตัดลงมาอีกนะครับ ขึ้นไป ตาม ลำไม้นะครับ ขนาดข้อมือนะครับ ขึ้นไปนะครับ ไปตัดเอาลงมานะครับ สูงนะครับ ไม่ใช่ไม่สูง นะครับ เพื่อให้ได้ไม้สักท่อนหนึ่งนะครับ เอาไปทำ หลักนะครับมินิสปริงเกอร์นะครับ คือไม้ท่อนนี้นะครับ นี่ครับคือ ไม้ป่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ให้ดูกันสั้นๆแค่นี้ครับ สวัสดีครับ